ทำไมพระราชา แรงใจไม่ท้อถอย ทำไมพระราชา จึงมีเรือไร ท่านทุ่มเทแรงกายทรงงานมาหลายปี ทำไมพระราชาถือแผนที่เอาไว้ เพราะอะไรพระราชาถึงต้องทำแบบนี้ อยากให้เรามีชีวิตที่เป็นเศรษฐี พระทรงเหนื่อยทรงทำเพื่อเราเรื่อยมา ถึงเวลาทำให้ท่านสุขใจ ร่วมกันสร้างความดีด้วยใจและกายก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา เพราะอะไรพระราชาถึงต้องเหนื่อยลุยน้ำ ท่านทำเพื่อใจให้พวกเราสบาย ทุกๆบ้านถึงมีรูปท่านติดไว้ เป็นหลักคอยเตือนใจให้เราทำความดี ทำไมพระราชาถึงไม่หยุดพัก ท่านไม่เคยหยุดพักเพราะรักเราหนักหนา หนูอยากจะเป็นเด็กดีของพระราชา ต้องตั้งใจศึกษา ขยันและพอเพียง พระทรงเหนื่อยทรงทำเพื่อเราเรื่อยมา ถึงเวลาทำให้ท่านสุขใจ ร่วมกันสร้างความดีด้วยใจและกายก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา จากวันนี้นับหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลู ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ รวมกันเป็นหนึ่งเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยไปอย่างที่แล้วมา จะขอตามรอยของพ่อ น้อยเพียงเล็กโต จะภูมิใจ เป็นลูกที่ดีของพ่อ ด้วยความรักและภักดี ตลอดไป สร้างความดีด้วยใจและกาย จะตามรอยของพระราชา
โปรดสังเกตนะคะ พอขึ้นป.1 แล้วจะไม่มีเสียงร้องนำให้นะคะ เขาจะต้องฟังจากเสียงดนตรี น่ารักมากค่ะ แต่เสียงดนตรีนี่เราเล่นตามเขาร้องนะคะ เราไม่ได้เล่นนำนะคะโปรดสังเกตว่าโตขึ้นเรื่อยๆ ก็จะซึมก็จะสามารถเล่นดนตรีแล้วเด็กร้องตามได้ ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ เด็กๆลงบันไดข้างเลยค่ะลูก ไปที่เก้าอี้เลย เบอร์อะไรนะ ไปให้ถูกนะคะ